มาต่อข้อ 11 ใหม่นะคะ ตอนนี้โอเคนะ เด็กๆก็จะสามารถนะคะที่จะ ดุลสมการได้แล้ว เราก็จะต้องรู้ว่าเราจะต้องเติม H บวกนะคะ ที่มันหายไปเนี่ยอีก 6 ตัวเพื่อให้ผลรวมเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฝั่งนี้บวก 6 เข้าไป ผลรวมมันก็จะเป็นบวก 4 เท่ากันทั้งซ้ายและขวานะคะ เพราะฉะนั้นในสมการของครูปานะคะ ที่จะเกิดขึ้นใหม่เนี่ย ก็จะเป็น 5 H2 C2O4 บวกกับ 2 MnO4 ลบนะคะ แล้วก็บวกกับ 6H บวก ฝั่งนี้ก็จะเป็น 2 Mn 2บวกนะคะ แล้วก็บวกกับ 10 CO2 นะคะ ทีนี้มาดูต่อค่ะ เรากำลังจะเช็คอะตอมซ้ายขวานะคะ ฝั่งนี้นะคะ H นะคะ 5 คูณ 2 เป็น 10 บวกอีก 6 เป็น 16 แต่ฝั่งนี้ไม่มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเติม H2O เข้าไป ทีนี้ต้องได้ H นะคะ 16 ตัวก็จะใส่ 8 เพื่อที่จะทำให้อะตอมซ้ายขวาเท่ากัน ก็คือมี H 16 ตัวเท่ากันนะคะ เช็คต่อเลยนะคะ C ค่ะ 5 คูณ 2 เป็น 10 10 นะคะ O ค่ะ 5 4 20 ค่ะ บวกกับอีก 8 นะคะ เป็น 28 ฝั่งนี้บ้างนะคะ 20 บวก 8 28 นะคะ Mn มี 2 ฝั่งนี้ 2 นะคะ ก็แสดงว่าตอนนี้อะตอมซ้ายขวาเท่ากันนะคะ เรามาเช็คประจุบ้างนะ ประจุน่าจะเท่าแล้วแหละ เพราะว่า 0 บวกกับลบ2นะคะ แล้วก็บวกกับบวก6นะคะ เพราะฉะนั้นผลรวมตรงนี้ก็จะเป็นบวก4นะคะ ฝั่งนี้บวก4 0 แล้วก็ 0 ก็จะเป็นบวก4นะคะ เท่ากัน ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ดูในเบสบ้างทำเหมือนเดิมนะคะ เริ่มต้นก็เริ่มต้นจากการหาเลขออกซิเดชันก่อน fix O ค่ะ เป็นลบ2ได้ Mn เป็นบวก7 fix O ลบ2นะคะ จะได้ N เป็นบวก3นะคะ ตัวนี้นะคะ อนุญาตลบนิดนึง ก็จะได้ O ลบ2 Mn เป็นบวก4นะคะ fix O ลบ2ค่ะ จะได้ N เป็นบวก5นะคะ จากนั้นหาเลขออกซิเดชันค่ะ ก็จะพบว่า N เนาะ จากบวก3เป็นบวก5นะคะ เพิ่ม2 แล้วก็ตัว Mn นะคะ จากบวก7เป็นบวก4นะคะ ลด3พอได้แบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าไม่มีตัวห้อยก็ไขว้กันได้เลยนะคะแต่ก็จะเอา2นะคะ เติมไปที่หน้า Mn แล้วก็เอา3เติมไปที่หน้า N นะคะ จากนั้นดูคู่เขาค่ะ ทำยังไง Mn จะเท่ากันนะคะ ฝั่งนี้ก็เติม2 ทำยังไง N จะเท่ากันนะคะ ฝั่งนี้ก็เติม3 พอเติมเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ให้เช็คประจุก่อนนะคะ หลักการเนาะ ในกรณีที่ให้เติม กรดหรือเบสเองนะคะ ให้เช็คประจุก่อน ฝั่งนี้นะคะ ลบ2บวกกับลบ3ฝั่งผลิตภัณฑ์บ้าง เป็น0บวกกับลบ3มันตอนนี้นะคะ ผลรวมเนี่ย มันเป็น ฝั่งหนึ่งนะคะเป็นลบ5กับอีกฝั่งหนึ่งเป็นลบ3งั้นทำไงจะเท่ากันดูในเบสเนาะต้องเติม OH ลบนะคะต้องเติมตัวนี้ใช่ไหมคะดังนั้นเราจะเติมประจุลบเข้าไปก็เติมไปอีกลบ2ถูกไหมคะเพื่อจะให้ผลรวมเนี่ยเป็นลบ5เท่ากันนะคะทั้งซ้ายและขวา ดังนั้นนะคะสมการที่ครูบาจะได้ใหม่ก็จะเป็น 2 MnO4 ลบ บวกกับ3 NO2 ลบนะคะเว้นที่ไว้นิดนึงเนาะได้เป็น2 Mn2O2 นะคะบวกกับ3 NO3 ลบนะคะแล้วก็บวกกับ OH ลบ2ตัวเพื่อให้ประจุซ้ายขวาเท่ากัน จากนั้นเราจะเริ่มดุลอะตอมแล้วนะคะ Mn2 ฝั่งนี้2มาดู O นะคะ4คูณ2เป็น8 8นะคะบวกกับอีก6ก็เป็น14นะคะ8บวก6เป็น14ฝั่งนี้ล่ะคะมีเท่าไหร่คะ มี4บวกกับอีกเท่าไหร่คะบวกกับอีก9เป็น13 13แล้วก็บวกกับอีก2เป็น15นะเพราะฉะนั้นไม่เท่ากันนะคะครูบาก็เลยต้องเติมน้ำไป1ตัวเพื่อให้ O เท่ากันทั้งซ้ายและขวานะคะแล้วก็สัมประสิทธิ์เป็น1เนาะเพราะว่าเราขาด O แค่ตัวเดียวเช็คต่อนะคะตอนนี้ O เท่าแล้วไปดูที่ N ค่ะ3ฝั่งนี้3ค่ะดู H ค่ะ2แล้วก็ฝั่งนี้2แสดงว่าตอนนี้อะตอมซ้ายขวาเท่ากันนะคะถ้าเช็คประจุอีกรอบนึงก็เป็นลบ2บวกกับลบ3บวกกับ0นะคะรวมกันเป็นลบ5เนาะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น0บวกกับลบ3แล้วค่ะแล้วก็บวกกับลบ2ซึ่งผลรวมก็จะเป็นลบ5เท่ากันทั้งซ้ายและขวานะคะทั้งหมดนี้ก็คือแบบฝึกหัดที่เกี่ยวข้องกับการดุลสมการรีดอกซ์นะคะสวัสดีค่ะ